บังแจ็คแชร์รูปในมือถือแตงโมฝากสื่อถามกระติกถึงเรื่องนี้ ตอนนี้ประเด็นโทรศัพท์แตงโมและข้อมูลต่างๆในโทรศัพท์ของแตงโมถูกจับตามองความคืบหน้าอยู่อย่างต่อเนื่อง ที่ก่อนหน้านี้กระติกถูกแม่แตงโมสงสัยว่าเป็นคนโพสต์ภาพในโทรศัพท์แตงโม จนสุดท้ายแม่ยอมรับว่าเป็นคนส่งโทรศัพท์ให้กับบังแจ็คเอง เมื่อถึงมือบังแจ็คแล้วบังแจ็คได้เปิดเผยว่าได้ส่งข้อมูลหลักฐานให้กับแม่แตงโมและโมอามีนา รับรู้เมื่อมีหลักฐานเพิ่มเติม นอกจากนี้บังแจ็คก็ได้ฝากสื่อตั้งคำถามถึงกระติกด้วยว่า อยากจะให้สื่อตั้งคำถามกับกระติกว่า ภาพในเครื่องของแตงโมนิดา มีตั้งหลายหมื่นภาพ ทำไมถึงถูกลบออกไปเหลือแค่ไม่กี่ร้อย ตอนเวลาเรากู้กลับคืนมา เขาโชว์ว่ามีกี่ภาพที่ถูกลบออกไป ภาพไหนที่ถูกลบบ้าง แต่ไม่บอกสถานที่ บอกแค่เวลาและบอกว่ามีกี่ภาพที่ถูกลบออกไป จำนวนไม่ต่ำกว่า 3-4 พันภาพ ไม่มีทางแน่นอนที่แม่จะเป็นคนลบ เพราะแม่เป็นคนซื่อไม่เก่งเรื่องเทคโนโลยีเลย